ต้องเรียนเป็นมหาลัยชั้นนำเลยอะซึ่งการเรียนอ่ะเขาค่อนข้างโหดมากๆเลยอยู่ฝั่งใหญ่อีกพี่สามารถแบ่งเวลาหรือจัดตารางฝึกกีตาร์ได้ยังไงอะทั้งๆที่แบบต้องเรียนหนักๆไปด้วย
เราก็แค่เล่นกีตาร์เพื่อเราเราอยากเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเองแต่เรายังไม่รู้จักเสน่ห์ของกีตาร์ทีนี้พอมาช่วงมปลายหลังๆพอมันจบมาเนี่ยทีนี้เราก็ไม่ได้มีเรื่องความรักอะไรแล้วเนาะเหมือน
อ่า
<laughs> ทีนี้ อย่าจุดจุดตรงนี้ที่ทำให้ผมรู้สึกว่ากีตาร์ไม่ได้ทิ้งเราเหมือนความรัก
เอ้ยโอ้โหมีคำคมด้วยส่วนตอนแรกเลยอะพี่สองจิตสองใจด้วยนะเว้ยเออว่าจะทำดีไหมแต่อีกใจหนึ่งพี่ก็อยากจะอย่างที่ได้คุยในพอดแคสต์เดี๋ยวแปะวิดีโอไว้ให้คือพี่มองว่าบางทีอะไอการที่ให้ส่วนลดสำหรับนักเรียนนักศึกษาเนี่ยมันเป็นเหมือนแบบในทางหนึ่งอะมันเป็นแค่ส่วนลดเรื่องค่าบริการใช่ไหมแต่ในทางหนึ่งมันเหมือนพี่ไปช่วยสนับสนุนเรื่องความฝันของเด็กๆที่เขาอยากได้กีตาร์ดีๆเอาไปเล่นง่ายๆอะไรเงี้ยอย่างตอนที่พี่ฝึกอะโอ้โหนิ้วแทบแตกกันเล่น <laughs> คือ เล่นกีตาร์โปร่งจับคือนิ้วพังหมดอะเลิกเล่นเลยเออพี่เจ็บนิ้วเลิกเล่นเลยเลิกเล่นยาวเลยตอนมต้นแล้วตอนนั้นนึกภาพดิแบบการเข้าร้านมันก็แน่นอนต้องใช้ทุนนู่นนี่นั่น
ใช่ครับก็คือคู่กันแหละเรารู้ว่าอันไหนสำคัญอันไหนสำรอง
อ่า อ่า
ซึ่งนี่แหละตรงนี้คือเราต้องแยกให้ออกว่าเราลงทุนกับอะไรแล้วอนาคตมันจะได้ทั้งสองอย่าง
อ่า อ่า
ซึ่งนี่แหละเป็นจุดที่ทำให้ผมคิดเลยว่าเนี่ยถ้าเราลงทุนกับสิ่งนี้นะก็คือการเรียนอนาคตยังไงมันได้เล่นกีตาร์อยู่แล้ว